เฮ็ดหยังให้เบิ่ง โอ้ น่ะ สอดงอ สอดงอได้อะ เยาสองเทื่อ
<laughs> เออ มาแล้วบ่ ของมาแล้ว
ได้มันได้ไหม ได้ สวย
ฮะ
สวยดิ
สั้นกว่า สั้นกว่าเท่าไหร่อ่ะ
ก็บอกเขาว่าสั้นกว่าเดิม ตัดมาให้เนี่ย น่าจะได้แหละ แต่บอกว่าสั้นไป
เนาะ ยังไม่ถึงชั่วโมง ไอ้นาทีเลย
ยังไม่ถึงนาทีเลย แล้วหัวท้ายมันใส่เหมือนกันได้นะ
ฮะ
เมื่อกี้มันขาด
ป่ะ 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 เอามันขาดละ เฮ้ย รถพังอีกแล้ว ของเราเนี่ยไม่กว่าของคนอื่น <laughs> 1 นาทีแล้ว